ไปกันไปกันไปกัน
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
เอาเชี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย
ใครทำอะไรกูอะ
sorry sorry <laughs> ยิงยิงยิงพลาดอ่ะ อ้อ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 
เชี่ยเอ้ย
ข้างหลัง
ถึงกู
ช่วยโย
เอา
อ้าว
เอา
เหี้ย
<laughs>
<laughs> อ๋อถ้าตายคนหนึ่งคือเริ่มใหม่เลยอ่ะหรือยังไง
กูวิ่งอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าถ้ายิงกันตายมันจะเริ่ม
เฮ้ยตรงนั้นมีฮิวอ่ะมึงไปฮิวดิ
เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเกมแม่งแฮก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เกม
โอ้ยเฮียกูโดน
ได้อยู่นะ
จะตายแล้ว ยังได้อยู่
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยอ้ายกูโดนลุมไอ้เหี้ยกูโดนแกงแบง
โอ๊ย อ้าว
<laughs> มึงกูวางฮิวมึงไม่มาฮิวแล้ว โอ้ยเชี่ย โอ้ยเฮียไอเฮีย
ตายหมดตายหมด
กูอยู่แนวหน้ากูยังไม่ตายเลยกูจะตายแล้วด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ตายหมด
เฮ้ยปืนบูแม่งโกไปแม่งล็อกหัว
ปืนปืนผมล็อกแล้วก็ปืนปืนผมแม่งก็
เอาชิบหายแล้วกู reload ผิด
เก้าสิบหกนัด
เฮ้ยบอสมาอีกแล้วบอสมาอีกแล้ว
ต้องฮิวอ่ะ
แม่งตายง่ายว่ะบอสไอ้เหี้ย
มาอีกตัวนึงแล้ว
ไม่ใช่บอสหรือว่าลูกสมุนวะ
สโลแล้วสโลแล้วสโลแล้ว
เฮ้ยไอ้
หลังแม่งกลับ
เฮ้ยมึงจะตายอ่ะ
เหี้ยไอ้เหี้ยเกือบเกือบ
มึงจะตายมึงมานี่มึงวิ่งมานี่
ตายไงก็ได้อย่าตายในการให้เพื่อนยิงเดี๋ยวเริ่มใหม่
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อ เพื่อนไม่ได้ยิงไปต่อ
ไม่ทัน
เออ
Stick together เว้ย